นี่เช้าๆนะฮะอยากแบบกาแฟร้อนชาร้อนอะไรอย่างนี้ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะสแลนด้าชาไทยไม่มีน้ำตาล 0% จ้ะ ชงกันไปนะฮะ แล้วก็รสชาตินัวมากเลยนะฮะไม่มีน้ำตาลไม่พอไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ1ซองนี่60แคลเท่านั้นเอง1ซอง60แคลเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าดื่มร้อนเนี่ยดื่มร้อนนี่ไง ซองเดียวพออุ่นใจแล้วถ้าเกิดว่าเย็น2ซองไปเลยจ้ะ2ซองแล้วก็น้ำแข็งโปะ น้ำแข็งโปะแรงๆนะฮะ สบายใจจ้ะ ติดบ้านไว้ สีสันและที่สำคัญรสชาตินัวมากนะทุกคน หลายคนที่ซื้อไปเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ติดใจทุกรายจ้ะ สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยเธอดูก่อน นี่ นัวขนาดนี้เห็นไหมน่าทานมากเลย อ่ะ ชงร้อนแล้วก็ชงเย็นด้วยนะครับทุกคน มีไว้อุ่นแหมมีไว้อุ่นใจ มีไว้อยู่บ้านอุ่นใจจ้ะ จัดไปจ้ะกับตัวแทนของเราทั่วประเทศ